ดาไม่มีดอกไม้มาให้
อุ้ย <laughs> ดอกไม้แบบหวานหวาน
ดอกไม้พันผูก
ดอกไม้วันวาเลนไท
ดอกไม้แค่วแมง
น์
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แม่อุตส่าห์พ่อกับแม่อุตส่าห์เลือกให้ดอกไม้ได้อค่ะดอกกุหลาบได้นั่นน่ะ
กุหลาบ
ดอกกุหลาบ
เออ ดี
มีดอกมีใบด้วย
เออกินได้ด้วยเด้
แขวแมงด้วยเด้
เออ สวัสดียามแลงจ้า ว่าไงทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มา
สุขสันต์วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ ด้วยหมูกระทะ ได้หัวใจ
<laughs> ได้หัวใจ
ได้ทำไหม
เออ
ฉลอง
ฉลอง
พ่อก็ฉลอง
ฉลองวันวาเลนไทน์
วันสละโสด
วาเลนไทน์แม่เวอร์เกิน
เว้ย
วันสละโสด
เอี่ย
เขาวันสละโสดเนาะ
สละโสด
สละ
อิดละสิท่า
เอ้ยบ่มีคือดอก
อย่าพาอีก
เอออยากจดหรือยังล่ะ
อย่าพาอย่าพา
<laughs>
<laughs> จ้ะ
บ่รีบ
เอาใบปริญญามาอ้างก่อน
ฉลองพากันมากินหมูกระทะ
โอ้ยพ่อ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 
สามพ่อแม่ลูก ส่วนน้องอิ๋วเดินทางถึงกระบี่แล้วเด้อเดี๋ยวติ๊กโทรหาแล้วโทรหาสองรอบแล้วลูกก็ถึงกระบี่แล้วจ้ะ
แม่แม่
น้องอิ๋วมาฉลองวันวาเลนไทน์กับพ่อกับแม่เด้อ พิมพ์น้ำเด้อพากันไปฉลองทางไหนบุสองคนนะถึงกระบี่เลย
ได้จุ้งแล้ว
อืม
พ่อเอาหมูขึ้นแล้วมันไหม้แล้ว
<laughs>
แม่มาช่วยกันคีบเร็วมันไหม้หมดแล้ว
ทันแล้วขึ้นมา
สุกไวขนาดเลยเนาะ
จุ้งจุ้งจุ้ง จุ้งขึ้นมา
ขาดเท่ากล้าเกินนะ
เออผ่านเขากล้าเกิน
เรา กล้าสามารถโอ้ยจุ้ง
แต่แซ่บเนาะ
จุ้ง
มีหมูมีมึก มีกุ้งแล้วผักที่สวนของเราเอง แล้วก็ผัก วุ้นเส้นไข่จากเครื่องหมูกระทะ
นี่ค่ะ
มุกมุกมุก
ว้าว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 
มุกเอาขึ้นได้แล้ว
ดาไม่มีดอกไม้มาให้
อุ้ย <laughs> ดอกไม้แบบหวานหวาน
ดอกไม้พันผูก
ดอกไม้วันวาเลนไท
ดอกไม้แค่วแมง
น์
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แม่อุตส่าห์พ่อกับแม่อุตส่าห์เลือกให้ดอกไม้ได้อค่ะดอกกุหลาบได้นั่นน่ะ
กุหลาบ
ดอกกุหลาบ
เออ ดี
มีดอกมีใบด้วย
เออกินได้ด้วยเด้
แขวแมงด้วยเด้
เออ
กินจะต้องแปรงฟันไว้ได้
<laughs>
พ่อกับแม่รักหนูนะ เออ
ดอกไม้แต่เป็นดอกไม้แต่ถ้าว่าบอกฟังเป็นไม้
โอ
เออ
้
โป๊ะ
วันวาเลนไทน์ไม่ได้ว่าแต่แบบ
หัวปูดเลย
เฉพาะคู่รักเด้อ
ลูกด้วย
รัก ได้ทุกสถานการณ์
โอ้ยมันเป็นสองอันอันนะ
รักลูกรักพ่อรักแม่
แบ่งออกมันเป็นสองอัน
ใช่
ซื้อดอกกุหลาบให้แม่มั่งก็ได้เด้อ
เฮ้ยบ่มีงบ
<laughs>
เอาเงินแม่ไปซื้อดอกกุหลาบให้แม่
เอ้ยบ่ต้องทางนั้นกะ
<laughs>
เอาเปลี่ยนจากช่อดอกไม้มาเป็นหมูกระทะอันนี้ดีกว่า
นี่
เออ
อิ่มด้วย
เห็นบ่นี่งบ200-300นี่ค่ะ อิ่ม
ได้เยอะด้วย
อิ่มท้องเลย กุ้ง100หมู100หมึก 30 บาทอะดะเท่านั้นแหละ
อันนะ
อ๋อแล้วก็บวกไอ้30 กีบ60 บาท เออ300พอดี
300พอดีคนละ 100 บาท
เออคนละ100อิ่มท้องอิ่มใจ
โอ้โห ร้อนร้อน
มาเราติ๊กตั้งกล้องมาแซ่บน้ำกันจ้า
ประมาณได้ไม่ก็ตก
มามาพี่น้องแบบนี้ พร้อมลุย
ว้าย
ไฟแรงมาก
เดี๋ยวเลย
ถ่านกล้าอีหลี
ลึก
อุ้ย วาวุ่นเลย
รู้เลย
ไฟแรงเหมือนคนอันนี้หรือเปล่า
หยุดคุยกันไม่ได้เลย
เหมือนคนสร้าง
เต็มจานแล้ว
กินบ่ได้แต่ว่า ทาพริกอยู่
<laughs>
ซื้อมาได้เลยนะ
เดี๋ยวไปได้เลย
มันนะไหม
เออมันละไม้ ไม้มันละไม้
โอ้โหโอ้โห เอามันกินเลย ไฟมันทะลุป่องขึ้นมา
มันมีหมึกกุ้ง
อืม
มาพี่น้องมาฉลองนำครอบครัวบ่าวเคนสติ๊ก ฉลองวันวาเลนไทน์ให้น้องอันดา
อืม
พี่น้องแซวบอก จดทะเบียนเมื่อพร้อม ถูกต้องเนาะ
เดี๋ยว
20 ปีเลยเด้
เอ็ดยามเดี๋ยวก็ได้ตัว
เมื่อเขาก็ไม่ได้เห็นมันสำคัญหนะแต่ว่าถึงจุดนึงเขาก็แบบมีธุระนู่นนี่นั่น
อุ้มข้าบะ
อืม
จะพาบ่าวเคนไปทำประกันชีวิต
อุ้ม
ก็อยู่โทรมา
เออไอ้อยู่โทรมาพอดี เหมือนรู้เลย
ฮัลโหล เอ้ยอิ๋ว หาคลิปอยู่ ก็กินหมูกระทะอยู่
กินหมูกระทะ
Happy วาเลนไทน์
ไอ้อยู่ดูหมูดิ
Happy วันวาเลนไทน์
อืม
<laughs> เอาขึ้นนะแม่
บึ้ง บึ้งหมูนี่
ไฟแรงจริง
ทำอะไรกัน
เอา
ทำอะไรกัน
กินและบ่ไปตาม
อืม อืม
<laughs>
นี่นะ
อ
เจออยู่ในงาน
ืม
อืม อืม
หากินข้าว
กินข้าวงานมา ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
สวัสดีแล้ว
<laughs>
โทรมา Happy Valentine's Day
เออ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs>
เออหมู
ตัวเองเนี่ยได้อัปเดตหรือยัง ฮะ
อัปเดตหรือยัง ว่าถึงแล้วนะ
อัปเดตไปแล้ว
อืม แม่ยังไม่ได้เบิ่งคลิป
แล้วก็ยังไม่ได้เบิ่ง แล้ว
ไปตลอด
อืม
ก็บอกหายากิน
เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่แล้วกันลูก
แล้วจังโทรมาก็ได้
อืม
บาย
จึงโทรไป
ไอไม่ไหวแล้ว
อืมเดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วจึงโทรไป อืม
อืม
หวานมากเลย อืม
โทรมา Happy Valentine
เอง
ทางนี้บ่โทรไปทางคุณก็โทรมา
อืม เอาหมูกรอบขึ้นได้แล้ว
เอาหมูกรอบขึ้นเลย
<laughs> หมูกรอบ
น่าเอาไข่มาลูก
เอา
เอา เตาะลง
เอาหมูขึ้นก่อน หมูที่ไหม
เราทำแม่มัน
ไฟกระเทงอีหลีแต่หมูน่ากินมากเลยคือแบบวางลงนี่คือแบบ
เราทำแม่มัน ทุก
เหลืองเลย
ตอนมัน แบบเวอร์เวอร์
เอาสองเลยแบบ
บอกมันบอกออกจากกันสักทีก็เลยวางไปเลย
อืม
เดี๋ยวมาทางนี้มันปึ๊บ
เด้เต็มเตา
แป๊บเดียว สุกแล้ว
ขอบคุณครับ
แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
ตามหมึกข้าว
ไม่ต้องมีดอกไม้มาให้ เอาหมูกระทะมาพอ
จบเลยอันเดียว
จบเลย
อืม happy มาก
happy ก็ได้ดอกไม้ 10 ดอก
อืม
ปีนี้ ปีนี้จะปีแรกเนาะที่ไม่ได้ดอกไม้นะ จะได้ทะเบียนสมรสได้ล่ะ
ได้เป็นใบเลย
ได้เป็นใบเลย
ไม่ได้เป็นดอก
ไม่ได้ ไม่ได้ดอกได้ใบ
ได้ทุกปีได้แหละ20
อืม
ปีเนาะ
เออ
ปีที่ 20
ได้สร้อยให้อยู่บางปี
เนาะ
<laughs>
ได้ก็จะหาอยู่
ได้สร้อยซอกอยู่
อืม ต้องเป็นทรงเซอร์ไพรส์อยู่สะ
อืม
เซอร์ไพรส์ทุกปีเลย
อืม
ปีนี้ก็ได้
ก็เลยเขาบอกอ้าว
ปีนี้มาใกล้เคียง
ปีนี้บ่ได้ ดอก ได้ใบ
ปีหน้าเอาพวงมาลัยมาไหว้แล้วนะ
<laughs>
มันหายากมันบ่คือเราอยู่ใต้เด้อยู่ใต้เรารู้มันจะขายตรงไหน
อืม หาดอกกุหลาบทั่วตลาดบ่มีอันนะ
มันหายากมากๆเลยนะดอกกุหลาบมันมีแต่พวงมาลัยไหว้พระ
มันหายาก
อืม
อยู่ใต้ขายข้างนอกเรียนเนาะ
แม่น
ของชาเขาไปซื้อรถ
ปลาหมึกปลาหมึกเดี๋ยวนานเหนียว
ห้างเลย
โอ้โอ้ ดุมดุม
เราจึงไปหาซื้อดอกกุหลาบไหมไปซื้อมาให้น้องอันดาบ่ได้
เฮาบ่รู้เลยไปซื้อ ใช่
ได้ฮะแหละได้ลูกอมดอกกุหลาบฮะเลยมา
<laughs> ผมเสือกกุหลาบ
แทนกันไปก่อน
มันหาบ่ได้อีหลีไหมเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก็แล้วเข้า ห้างก็แล้ว
อยู่ใต้มีเบิดเด้
เรา
โอ้ยมีคน มาขายหน้าโรงเรียนเลย
ให้ไปโรงเรียนเลย
น่าชื่อแข่งกัน
มีแม่ค้าทั้งดอกสดทั้งแบบนั่นมาเลย
ตอนเช้าเนาะ ปรัชญาวิทย์
เขาจะปลูกหรือเปล่า
โรงเรียนบ้านบางเหียน โรงเรียนบ้านบางเหียนก็มี
ตามร้านค้าก็มี
ดอกละ5 บาท10 บาท
เชื่อนะเหลือเชื่อว่าบ้านสาวติ๊กหาดอกกุหลาบ บอกว่าจะเป็นดอกสดดอกนี่หายาก
เพิ่นบ่ค่อยอันนั้นบ่
มีอะไรแต่มันมีหน่อยเนาะ
บ่ค่อย
บ่ทันเขาเจ้าซัก
บ่ทัน บ่ค่อยนิยมบ่หรือว่า
บ่มี ขายบอกเขาจะบ่ได้ปลูกกัน
อืม ฮะ รับได้เหรอ
เดี๋ยว
อืม
พี่นาเอามาขายเองปะ
พลาสติกก็ได้ อือฮึเอา
เขาน่าจะรวย
อือฮึ
เลยทีเดียว
เมื่อเดียวแบบ
มันขาดแคลนดิ แล้วก็จะสั่งทำกันหรอถ้าก็จะอยากได้จริงๆมันก็จะบ่ให้กัน
เหม่อ บ่รู้เลย เจ้าบ่ให้กันมั้งทางบ้านเราบ่ได้ถือเรื่องนี้
แม่ค้าก็คงช่างแล้วแหละว่า เอามาก็บ่ได้ขาย นะ อยู่ใต้มีห้องร้านดอกไม้สด โอเคไปสั่งจัดมาให้ปีหันเนาะ
อืม เขาก็คือแม่น
แม่เนี่ย
ไม้พลาสติก
แล้วก็ดอกพลาสติกอีกมีตั้งแต่
มีตุ๊กตาในกล่องด้วย
ลัก 10 บาท โอ้บ้านสติ๊กหายากเด้อ โพสวรรค์นี่เด้อตลาดโพสวรรค์นี่เด้อ
อ่า
พี่น่าจะ
มาขายเด้อปีหน้าเด้อ
เอามาขายเองละ
มาให้อยู่มาขายแบบ
<laughs> นะซื้อเอง
ดอกละ10 บาทบ่ดอกละ20
บ่ แต่ละพื้นที่ก็บ่เหมือนกันบ่หรือจั่งใดบ่รู้
ครับ เด็กน้อยให้ของขวัญกันเขาให้อย่างกันทุกมือในโรงเรียนตุ๊กตา
ไม่รู้เขาก็บ่เคยเห็นไผให้หยังกันเนาะ เราบ่ได้เบิ่ง
ถ้าเป็น อยู่กระบี่ค่ะโอ้ยหอบลุงตุงนัง
ข้างล่างเขาจะน่าจะให้เป็น
เลยสวยๆในห้างได้หลาย
ขนมหรือเปล่า
ให้ขนม
ช็อกโกแลตแหละนะ
ช็อกโกแลตอะไรประมาณ
แล้วก็ เพลงเกาหลีก็ช็อกโกแลตแหละ เอาน้ำไหม
เอา
อืม
มีกล่องเข้าไปด้วย
เพิ่มน้ำพวก
ก็จะค่าไข่นะ ให้เฮามีใส่ไข่เข้าไป
หนึ่งดาวไข่ออกก่อน
โอ้เป็นแผ่นเลย
จะเส้นเนาะ
อู้ ไข่เป็นสีม่วงเลยมันมี ปลาหมึก ไข่เขาเด้งดึงๆเลยเนาะ
หมูกรอบหมูกรอบ
ปลาหมึกปลาหมึก
หมูกรอบ
เลยเลย
หมูกรอบขึ้นเร็วเร็ว มันได้บอก
หมูกรอบ
พอเอาได้หนิ
เอาเลยเอาเลย
กรอบ
อุ้ยกี่แผ่นนี่
พอดีเต็มเตาหั่นแหละ
เอามึกเอามึกมึกสิบกรอบนั่นน่ะจนหดเลยตัวน่ะ หายไปแล้ว
มันน้อย มันน้อยอยู่แล้วตั้งแต่แรก
เอาไหม
มันก็จิ๋วแท้ ถ้าว่าแต่ว่ามันมีอีกตัวหนึงอยู่ในนี้นะ
ไม่เอาขึ้นไปแล้ว
ไม่เอาละ
โอเค
หมูกรอบหมูกรอบ
อืม อุ้ยเพราะ เดี๋ยวแซ่บอีก
อืม แซ่บน้องได้น้ำจิ้มใน อืม หมูกรอบ
เจ้าหน้าที่เขาก็ถามเลยมีลูกด้วยกันไหม แต่ว่าบ่มี
เอา อิหยังนี่เก็บมาเลี้ยง
อยู่ด้วยกัน
ไหนเก็บมาเลี้ยง
อยู่ด้วยกัน
ถังขยะ
อยู่ด้วยกันกี่ปีแล้ว
28
อืม
20 30ครับจักคือกัน
อืม ตึก
20 ปี พระเจ้าก็เบิ่งอายุพ่อเลย แต่เจ้าว่า คือของเจ้าถึงไม่รู้ว่า20 ปีนานมากหรือ อายุพ่อสำนี้ นะ อยู่กัน20 ปีแสดงว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ว่าไปนะ ไม่ได้ฮื้อเลย
พ่อคบกับแม่ตั้งแต่อายุกี่ปี
ฮื้อของ 17
7แหละ
คุณแล้ว
มี37กับพศ67
เจโจ้ 7 7 7 7 7
นะ
อืม
อืม ก็เลยครบ20 ปี
47
7
เจอกันเดือนสิงหา เจอกันเดือนสิงหา วันที่ 5
ต้นเดือน ประมาณต้นเดือน
คบ กันวันที่8
เก็บของเข้ามาอยู่กับพี่เลยน้อง
5 6 7 8 4 มื้อ
ไปทำลายสถิติได้
3 มื้อ
เท่เกิน
ไม่เกินตึงจัด
มาน้องมา นั่นแหละ
คุณแล้ว
เปิดห้องรอเลย เอาแค่กระหอบ บ่มีหยัง
เรื่องนี้ เอาใบเดียว
เดี๋ยว
ใบเดียว
ค่ะชุดเดียว เสื้อผืนหมอนใบบ่แม่น บ่มีหยังเลยบ่เกินค่ะ
มีแต่เสื้อค่ะนี่นะ
ผ้าห่มก็บ่มีด้วยนะ
แม่ก็มีสาดผืนหมอนใบ
ผ้าห่มพ่อไม่มีได้พ่อห่มผ้าเช็ดตัว
อืม
เอ็นดู
หมอนเดี๋ยววะหมอนเท่ากับ มีหมอนใบหนึ่งเนาะ หรือว่าบ่มีวะ
มี
มีหมอนใบหนึ่ง
ข้างห้องเขาให้หรือว่า
เออ
ห้องเช่าเดิมอ่ะเขาบอกเอาไป <laughs> ปะไว้
เขาบ่ได้เอาไป มีหมอนใบหนึ่ง ห่มผ้าเช็ดตัวแหละ
ถุงผ้าเช็ดตัว
น่าสงสารจัง
อืม
เออ
เลิกงานก็ ใส่ชุด แบบฟอร์มโรงงานเนาะเราบ่จำเป็นต้องมีชุดหลายไง
อืม
อืม
นอกจากชุดอยู่บ้านวันเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดกับวันอาทิตย์วันเดียวแค่ใส่ชุดอยู่บ้านวันเดียว
ซักเหรอ อืม
อืม
ที่เหลือฮะก็ใส่ชุดแบบฟอร์ม
ตอนกลางคืนบ้าสิบอาบน้ำนอนนะแบบ
จนอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำมันไม่ยากดอกนอนคนเดียวค่ะ นอนเลย อืม
บ่มีหยังเลยโอ้
อืม
แม่ก็บ่มีหยังคือกันแม่ก็อยู่กับสาวต๊อก
อืม
พอ พอพ่อมาอยู่นำแม่ก็แยกตัวออก
นี่
ไปเช่าห้องอยู่ข้างบน
ก็เริ่ม
แต่สาวต๊อกอยู่ชั้นสองเขาอยู่ชั้นสามเนาะอยู่มหาชัยเมืองใหม่แต่ก่อนนะ
จะเริ่มมีถ้วยมีจานมีหม้อหุงข้าวเพิ่มขึ้นมา
เออ มีเตาแก๊สมีอะไรก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้
ทีละอย่าง
อันตึกแหลมๆมาเหรอ
ใช่ที่แกมแดม
เออ
อืมครับ
อยู่ไปอยู่มางานโรงงาน
แบตเตอรี่
โอทีบ่ค่อยมีเงินหน่อยก็ชวนกันลงไปกระบี่
แล้วก็บี
อืม พากันลงไปทำงานอยู่กระบี่
ง่ายไปง่ายมาง่ายไปง่ายมา
บ่ บ่ปานใดที่ได้บ่สู้ปานใด
เออ
มันเมื่อยไหมเนี่ย
กลับมาอีกเลยเนาะ
โอ้30 กิน
เขากลับมากรุงเทพอีกรอบนึง
กลับมากรุงเทพอีก
มันเมื่อยไหมเนี่ย
พ่อยัง
งานนะ
น้อยแฮงเด้จ้ะงานกันนะ แม่แหละอีต้น
พ่อเอสผู้เดียวเหรอหรือว่าพ่อเอสนะพระเจ้าก่อน
เฮ็ดหยัง
แบกปงแบกปลา
เฮ็ดนำเขาเจ้า เฮ็ดนำ
เนี่ย
ลุงยาป้าตุ๋มใจนี่แหละ
อืม
ลุงนีนี่แหละ
แล้วก็จึงแยกออกมาเหรอ
เขาเจ้าก็ พาเฮ็ดบ่ได้แยกแหละพอแฮงเพิ่นได้แยกเนาะตะกี้คือแบบนั้น
อืม
อะไร
แม่สงสารพ่อแบกปาล์มรายใหญ่ พากลับมาอยู่กรุงเทพอีก
พี่ ตัวกระจิ๋วริ้วริ้ว
อืม
ตัวกระจิ๋วเดียว
กลับมากับไปอีก
มาแบบ
งานงานโบเคเนาะ
บ่คัก ติดอยู่อิสระบ่เหมือนกัน
มักอันนั้นมากกว่าปะ
เอาไหม
อืม
30 กีบสุกแล้ว
นักกระยาไหมเหรอ
อืมก็อย่างไหมอิสระ สบาย เลยพากลับมาอยู่กระบี่อีก ยาวๆเลยแบบนี้
เป็นงานเลยกะ
สบายเลยมันทำงาน
อืม ตอนแรกบอกเป็นงานด้วยค่ะ
เป็นยังบ่ฮู้หยัง
อืมแบกปาล์มก็บอกเป็น
อืม
ยังบ่เป็น
หัวล้ม
แบกไปล้มไปแพ้
ล้ม เข้าเสื้อของขา
ขาน้อยๆค่ะ
เสื้อของขาเป็นบึ๊บ
ปีนบึ๊บเลย
ลายปาล์มทับบึ๊บ หนามแทงเต็มหลังนึงอะนะ
<chuckles>
โอ้ยน่าสงสาร
ล้ม คนล้มปุ๊บลายปาล์มที่แบกอยู่ในหลังมันกระทับตามปั๊บ
มันรับ
มันก็งึบลงไปเลย
อืมเออ
อืม
แอะ
หลัง
<chuckles>
<laughs>
ปานเป็นสิวไปแหละ
เป็นตุ่ม
ที่ไหนได้ หนามแทง
แบบปาล์ม
นะปลาเพลงปวดนะ
อืม
แบบปาล์มบ่เป็น
อืม
ปาล์มบ่เป็น
กว่าจะมีมือนี่ทำไว้ธรรมดาเลย
อืม
ผ่านอะไรมาเยอะมาก
มันมีความงานแบบ
มีตอน
พ่อเกณฑ์ทหารแล้ว
เป็นทหารแล้ว
บวชแล้ว
อยู่กันมาได้ปีที่4เนาะ
ปีที่สี่
บวช เฮา
เออเกณฑ์ทหารแล้ว
บวชตามเฮา
เกณฑ์ทหารแล้วก็เมียดาเลยเนาะ
บวชตอนคลอดอันดา
บวชตอนคลอดอันดาได้2 เดือน ถึงไหม2 เดือน2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนพอดี
2 เดือนพอดี
แต่จะไปอยู่ด้วยไอ้ละ
ตอนบวช
อยากเล่าตอนที่บ่าวเคนไปบวชตอนที่คลอดอันดาได้2 เดือนไปอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะ โอ้ยขี้ไห้2 เดือนน่ะไห้
เอาไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปเอาน้ำมาปั่นกิน
ขี้ไห้แหงไห้บ่เอาไผ่ไห้เอาแต่พ่อแต่แม่พ่อไผบ่อยู่บัดนี้พ่อไผไปบวช
เอาคือดึง
เอาติล่ะบัดนี้ว่าวุ่นเลยสติ๊กหา
เฮ้อ
จักอยากซักผ้าจักอยากเอาลูกจักอหย่างบัดนี้บ่เอาไผเลยน้องอันดาก็ได้
ดีนะ
บ่ให้ไผอุ้มเลย
น่ะบ่ฮู้มันจำความบ่ได้
<laughs> ก็2 เดือนนึงเนาะ
<laughs> มันเป็นไปเอง
เออ
โอ้โหโว้ มาซิ่งมา หน้าตาที่เก๋เนาะ ลงไปเลยมันมีเยอะ
ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
อยากมืดละ
จากมืดแล้ว กินไปเรื่อย
กินตั้งแต่เว้นจนสิมืด
กินไปเรื่อย
กินไปเรื่อยๆเมนูนี้ มาได้ครึ่งทางแล้ว
ได้ครึ่งทางแล้ว
หมูบกละ
หมู
เอาจ้ะ กินต่อน้ำเบาเค็มเนาะ
จ้า
สุขสันต์วันวาเลนไทน์สุขุทุกคนด้วยจ้า
คนเลย
รักนะ
รัก FC ทุกคนเลย
<laughs>
<laughs> อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้เนาะ
แม่นทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะผู้ใดอยู่นานก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดมาใหม่ก็ขอบคุณหลายๆจ้า
นี่ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า